ไม่ทำโอ๊ย
โมเยอะไหม
เอาเยอะครับ
โมเอาเยอะไหมเนี่ย
เอาน้อยค่ะ
เอาน้อยเหรอ
แม่เปิดประตูแล้ว แม่หนูเอารถอยู่เนี่ย
ครับกินเตี๋ยวลูก ของพี่นี่หว่า ของพี่น้อย กินเยอะ โม
ครับ
ครับวางเลยลูก นั่งเหมือนน้ำมนต์เนี่ยนั่งกินเหมือนน้ำมนต์เนี่ย นั่งกินเหมือนมนต์นะ
แม่ขอกินด้วยไหมอ่ะ
มาสิมากินลูก เย็นแล้วมากินได้ ข้าวเย็นเลย นั่งลูกนั่ง น้ำซุปใสดีจังเลย น้ำซุปใสกิ๊กเลย
ลูกชิ้นอ่ะ
ขอบค่ะ
ว้าวลูกชิ้น
ว้าวว้าวนั่งดีๆ
ลูกชิ้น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 
ครับ
เอาน้ำซุปค่ะ
ครับ
เอา
หา
ขอล้างรถกระเป๋าของวิวหน่อยที่ แม่ น้องกดเรียกก่อนนะแม่
ครับครับ มากินแล้วลูกพี่เที่ยวก่อนเนี่ย พี่นินเอาเยอะไหมลูก
เอาเยอะค่ะ ใส่อีกหน่อยก็ได้
พี่นินเอาเยอะ กินทีเดียวให้อิ่มเลยลูก
ได้แล้วฮะ
กินนี่ได้ยัง
มันจิ้มไม่ได้
อืม ค่อยๆเป่าลูก อร่อยไหม
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
อืมเยี่ยม อืม เยี่ยมไหม เยี่ยมมาก
แม่หม้อเหรอ
ครับ โอ้เป่าเป่าลูกเป่า ร้อนก็เป่า ครับเป่าลูก
พูดอย่าแปลงรังทั้งเพื่อน บอกฟังทั้งด้วย
เป่าเบาๆจะได้
ไงจ๊ะ
ครับ ไปนั่งกินดีๆลูก นั่งกินดีๆ ต่างซื้อก้นนะ พี่นั่งกินดีๆลูก
ไปตามไหมคะ จะไปตามมาคะขอบคุณค่ะ
กินดีๆ
แม่ปั่นหัวมา
กินแล้ว แมงมันเกาะหัว พี่กินข้าวลูก กินนะครับเยี่ยม ครับเยี่ยมเยี่ยมมาก พี่ซดนะซดโอ้โหพี่ซดน้ำเลย โอ้โห
ร้อน
ร้อน
ปากตดแตก
เอาพี่ยกซดเลย
ปากตดแตก เรื่อย ตดแตก อร่อยมาก
อืมอร่อยมาก โมอร่อยไหมโม
อร่อยฮะ อร่อยฮะ
เยี่ยมอืมครับ ครับ ครับ
ตะโบตะโบตะโบ เจ๊กโต
อืม
จะ มองกล้ามกล้ามแรงดิ กล้ามแรงตัวใหญ่
ดู ไม่ไก่
มันกินเต้นแล้วก็ไปไก่แรงเลยอุ้ยมันแม่น้ำชุดเนี่ย
ครับ
นิน
นโมจะหมดแล้ว
แม่
อิ่มแล้วก็เก็บไปลูก
หมูไก่หมูไก่กล้ามไหนวะเนี่ย จะเติบโตแล้วเนี่ยก็ดูเนี่ยกล้ามหนู
น่ะ
หนูจะขึ้นแล้วเนี่ย
เนี่ย กล้ามใหญ่
เปิดกล้ามแม่
ก็ลอง ก็ลอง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 งัดพ่อดูไปแล้วพี่ชนะ
บอกกล้ามใหญ่
อ่าเปิด
อยู่แล้ว มาดูดิมาดูดิเอ้ย
กล้ามแม่ใหญ่
มากล้ามใหญ่ของกล้ามแข็งแรงเนี่ย
พี่ชนะอยู่แล้วว่าน้ำมนต์ ชนะกว่าน้ำมนต์หรอน้ำมนต์อะไร
มา มาจ้า
นะงูแบบ
มาจ้า มากล้ามแรงกว่าของข้า
เสร็จ เส้นของโรนพีโรนพีมันเรียกเส้น
อยากเพ่น
เรียกเส้น เส้นของโรนพีเนี่ยเส้น
ปลากล้ามแรง แม่จ๋าปลากล้ามแรงไหมอ่ะ
ครับปากกล้ามแรง
ปลากล้ามแรงกว่า
อย่า
เยี่ยม
ไม่เอา
ไอ้กินหมดของพนักชนะน้ำซุป
แล้วของหนู
กินค่ะ
โรนพีไปกินข้าวลูกกินเส้นด้วย
แล้วของหนู แม่ นี่รถของหนูฮะ
ไอ้กินหมดก่อนคนนั้นชนะ
แม่จ๋า แม่จ๋า
ครับ
นี่รถของหนูมาเล่นอยู่อ่ะ
ก็บอกว่าไม่แข่ง
โมให้น้องเล่นด้วยลูก
เย้ชนะทีมแพ้
โมให้น้องเล่นด้วยลูก
ไม่ ต้องแข่งต้องแข่งจ้ะ เอามา
โมให้น้องเล่นด้วย
เอามาดูเนี่ย
เอาหมูล้ออย่างเดียว เอาหมูล้อ
เอามา
หมูล้อดิ
เอาใหม่ เอาของหนูฮะ อ้ายาว อ้า
หมูล้อ
แย่งอะไรกันน่ะ น้ำโมแย่งอะไรกัน เอ้า
อะไรโมหยิบมันก่อนไม่ต้องพูด
ผมหยิบตรงนู้นมาก่อน
ไม่โมหยิบมันก่อน
เอาเอาเอา